เสื้อออกก่อน โอ้โห ซื้อเสื้อ Merry Christmas ของขวัญน้องหน้าหนาวเนาะหนาวมากเลย หนาวแต่เมื่อวานนี้หนาวจัด นะมาถอดให้ ไม่ถอดได้ไม่ได้ ไม่ถอดไม่ได้ต้องถอดออก มา ชอบไม่ยอมถอดเสื้อ ถอดออกก่อนลูก แต่ว่าอากาศหนาวมากดูเสื้อเพนใส่ เสื้อเพนใส่หนาเลยค่ะ หนาวหนาว หนาวจนน้ำมูกไหลจ้ะทุกคน มา เดี๋ยวมาไปเก็บ เอาหนามออกให้ที่บ้าน โอ้โหปักเต็มเลย เพราะว่ามาเดินทุ่งนาหนาม หนามมันจะไอ้นี่เนาะ อุ้ยเต็มเสื้อเลย ป๊าด จะมานั่งเก็บกับบ่มีเวลาเนี่ย เอาขนหนูนี่แหละเนี่ย ถ้าเป็นขนของน้องฮัดจังเองไม่เป็นไรค่ะ ปกติมาเดินประจำก็ไม่เห็นหนามปักเนาะ วันนี้ใส่เสื้อมาหนามไหน มีอีกไหมตรงคอมีไหมเดี๋ยวมาดูให้เนี่ย เดี๋ยวหนูเจ็บมาดูให้ นะไม่มี โอ้ มาชิมไป มาก็เป็นห่วงหนูกลัวหนามปักหนูเนาะ เดี๋ยวมาไปเก็บทีหลัง โอ้ยเสื้อ หนามดูดิทุกคน หนามเยอะมากเลยอ่ะเห็นไหม ดำๆเนี่ย โอ้ ซื้อเสื้อให้น้องฮัตจิจังใหม่ แพงก็เสือค้นอีกทุกคน ตัวหนึ่งเป็นพันผล เสือเพ้นสื่อตัวละ200เสือหมาตัวเป็นพัน <laughs> ลูกสาวยังบอกโอ้เสื้อน้องฮัตจิจังแพงกว่า เราอีกเนาะแม่ ของสุนัขเนาะ ดูดิไปเดินไหนอีกลูกไปเดินไหนอีก ชอบเดินเล่น มาตรงนี้ให้เดินทุ่งนา ให้เดินทุ่งนาเล่น ทุ่งนาไม่มีหนามแต่ตรงนี้มีหนาม ตรงเนี่ยตรงทางเดินน่ะตรงถนนน่ะหนามเยอะมากเลย แต่ตรงทุ่งนาไม่เป็นไร ไม่มีงูด้วยนะทุกคนเพราะว่าหน้าหนาวแล้วงูเขาจะเข้าข้างในแล้วตอนนี้หนาวจัดงูเขาจะไม่ออกมานะ เขาจะหาที่ซ่อนคล้ายๆว่าจำศีลนะทุกคน ถ้าจังจะไปไกลเดี๋ยวขาเลอะ จะไปเหยียบตมนะลูก ดูเขาเดินนู่น ไปถึงนู่นเลย <laughs> โอ้ย คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะพาน้องมาเดินเล่นขอบคุณ FC น้องฮัจจิจังทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปเรียกน้องกลับบ้านก่อน กลับยังฮัจจัง ฮัจจีเดี๋ยวลองเรียกน้องจะกลับไหม ฮัจจี ให้ดู อ๋อยังไม่อยากกลับ เดี๋ยวอีกสักพักค่อยพากลับบ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ